สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกรอบนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูที่ดิน 545 ตารางวาที่บางเสร่นะคะ ก็แปลงนี้เราเคยพามาดูแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าอาจจะสักเดือน 2 เดือนก่อนหน้านี้มาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูในบรรยากาศในช่วงบ่ายกันอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จอดอยู่ตรงถนนสุขุมวิทนะคะ ซึ่งเรามาจากแยกเจค่ะที่จะมุ่งหน้าไปทางพัทยานะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเลยจากโรงเรียนจ่าทหารมานิดนึงนะคะ เพื่อจะเข้าไปในซอยเทศบาล 19 นะคะ เพื่อไปยังแปลงที่ดินเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่าที่ดินแปลงนี้มันสวยแค่ไหน แล้วก็ทำเลอยู่ตรงไหนนะคะ จะเป็นที่ดิน 545 ตารางวาอยู่ฝั่ง บางเสร่ฝั่งทะเลนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ถนนสุขุมวิทเนาะ ซอยเทศบาล 9อะค่ะ มันจะอยู่ตรงข้ามกับบุญถาวรบางเสร่ค่ะ ข้างหน้าไกลๆนั่นแหละค่ะคือบุญถาวรนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะในถนนสุขุมวิทช่วงนี้ค่ะ ก็กำลังจะทำเป็น สะพานคู่ขนานถนนสุขุมวิทนะคะ เพื่อให้การสัญจรบริเวณนี้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ซึ่งถ้าทำเสร็จอะค่ะ บริเวณแถวนี้ก็จะเป็น ที่ที่มันทำให้เมืองพัทยาเนี่ยมันน่าอยู่มากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีคนผ่านเข้าออกตรงนี้เยอะพอสมควรนะคะ ก็นี่แหละค่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเนาะ ตรงนี้คือซอยเทศบาล 9 นะคะ แต่ว่า ป้ายซอยหายไปแล้วเราสังเกตง่ายๆจะมีบางเสร่รีสอร์ทอยู่ตรงนี้เนาะมีป้ายบางเสร่รีสอร์ทแล้วก็ป้าย 2020 คาเฟ่นะคะ เป็นร้านกาแฟกับร้านอาหารเนาะ คราวนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะในนี้เราเข้ามาในซอย เทศบาล 9 นะคะ ตรงนี้จะเป็น ถนนเทศบาล เป็นถนน คอนกรีต ความกว้างประมาณอยู่ที่น่าจะ 8 เมตรนะคะ รถสวนทางกันได้เนาะ เราก็ยังคงตรงไปอยู่เรื่อยๆนะคะ ในทำเลตรงนี้นะคะ มันจะจากที่ของเราอะค่ะ ไปแค่ประมาณไม่ถึง 5 นาทีก็จะไปถึงหาดบางเสร่นะคะ แล้วก็ จะออกไปตรงตลาดบางเสร่แล้วก็มีถนนที่จะไปถึงตลาดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใช้เวลาประมาณแค่ 3 นาทีนะคะ เนาะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทำเลที่เข้าออกได้หลายทาง แล้วก็เป็นทำเลที่เหมาะสำหรับที่จะทำที่พักอาศัยหรือ ทำเป็นรีสอร์ทรายวัน หรือทำเป็นโรงแรมรายวัน หรือจะอพาร์ตเมนต์รายเดือนก็สะดวกนะคะ เพราะว่า แปลงนี้เนี่ย ติดถนนสองด้านนะคะ ติดถนนเส้นนี้ที่เรากำลังขับรถอยู่เนี่ยค่ะ ก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 29 เมตรนะคะ แล้วก็ลึกลงไปประมาณ 48 เมตรค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นถนนในซอยนะคะ ถนนในซอยก็มีความกว้างอยู่ที่ 6 เมตร แต่ว่าหน้าแปลงที่ติดถนนในซอยก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 16 หรือ 17 เมตรประมาณนี้ค่ะ มันเลยทำให้ที่ดินแปลงนี้จะออกลักษณะเป็นรูปตัว L นะคะ คือได้ถนนสองฝั่งเนาะ ฝั่งถนนตรงเทศบาล 9 เส้นนี้นะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะเต็มไปด้วยรีสอร์ทนะคะ อย่างที่เห็นนี้ก็จะเป็นโฟปาร์มรีสอร์ทค่ะ อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะคะ ของเราก็นิดเดียวค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นแปลงของเราแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแปลงเราแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปอีกซอยหนึ่งเนาะ จริงๆ ตรงนี้ก็คือหน้าแปลงด้านแรกนะคะ ที่ว่า 29 เมตร ทีเนี้ยแปลงของเราอ่ะมันจะเข้าด้านนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปเนาะ ถัดจากบ้านหลังนี้ไปก็จะมีซอยอยู่ซอยหนึ่งนะคะ คือซอยนี้เนาะ มันไม่มีป้ายซอยค่ะ แต่ว่ามันเป็นถนนซอยที่ออกจะพอดีพอดีค่ะ แต่ว่ารถเข้าได้นะคะนี่ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เป็นถนนในซอยเนาะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้ก็จะติดถนน เดี๋ยวเราจะมาจอดด้านนี้ให้ดูบรรยากาศกันนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็คือหน้าแปลงเช่นเดียวกันค่ะ คือนี่คือหน้าแปลงเลยฝั่งซ้ายนะคะ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวพาเดินดูเนาะ นี่แหละค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะจะเป็นซอยตันค่ะ ซอยตันที่มาสิ้นสุดที่บ้านหลังข้างหน้านี้นะคะ ที่เป็นมีกำแพงสีขาว มาสิ้นสุดที่ตรงนี้แต่ว่าที่ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งค่ะ ซึ่งก็เท่ากับว่าถนนเส้นนี้เนาะมันจะเป็นทางตันจะไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ เท่ากับว่าแปลงของเราก็คือติดถนนตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สามารถที่จะแบ่งออกเป็น2แปลงได้นะคะ เพราะว่าแปลง 545 ตารางวาของเราอ่ะมันมีโฉนดอยู่3ใบนะคะโฉนด2ใบแรกก็คือติดถนนด้านที่เราพาเข้ามาเนาะ อีกโฉนดใบหนึ่งก็คือติดถนนเส้นนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะ ซื้อ2คนก็แบ่งกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะคะ ว่าตอนนี้เราตรงนี้เราถมที่ให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีช่วงตัดหญ้าอยู่เรื่อยๆเนาะ เพราะว่าหญ้าจะค่อนข้างเยอะ นะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามอันนี้คือเป็นถนนด้านในซอยนะคะ ถนนด้านในซอยก็อยู่ที่ประมาณถนนความกว้างก็อยู่ที่ 6 เมตรนะคะ แล้วก็ด้านนี้อันนี้คือด้านหน้าอีกด้านหนึ่งที่ติดถนนนะคะ จะกว้างอยู่ที่เมื่อกี้บอกไป 14 เนาะแต่ไม่ใช่ 14 ค่ะประมาณ 24 เมตรค่ะ จากรั้วกำแพงหลังนี้นะคะ แล้วก็ยาวมาจนถึง รั้วบ้านหลังนี้ค่ะ ความลึกของด้านนี้ก็คือจากถนนตรงนี้นะคะ แล้วก็ลึกเข้าไปถึงบ้านหลังข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นด้านอีกด้านหนึ่งของแปลงนี้คือทั้งหมดนะคือ 545 ตารางวา ก็เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนในซอยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูถนนในซอย เมื่อกี้เราเลี้ยวมาจากตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็คือด้านหน้า ปากซอยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ นี่คือบริเวณในแปลงจะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ ด้านหน้ายาวมาถึงกำแพงบ้านหลังนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพาเดินไปนะคะ นี่คือบริเวณภายในค่ะ ภายในนะคะ ก็จะมีหญ้าขึ้นนิดหน่อย เนาะ แล้วก็ นี่คือเพื่อนบ้านบริเวณนี้ นะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศตอนนี้เลยนะคะ ด้านนี้นะคะก็มีกำแพงแล้วเรียบร้อย เนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านทำกำแพงไว้ให้แล้วนะคะ ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านที่ติด ถนนเทศบาล9นะคะ ที่รถวิ่งอยู่ด้านหน้านะคะ คือถนนเทศบาล9นะคะ ที่ ถ้าวิ่งตามรถไปเมื่อกี้ก็จะไปออกถนนสุขุมวิทนะคะ จากเมื่อกี้ที่เราพาเข้ามาค่ะ จากสุขุมวิทก็เข้ามาแค่ประมาณ1นาทีไม่ถึง2นาทีค่ะ ก็จะถึงแปลงของเราแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือดินในแปลงนะคะ เท่ากับว่าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยค่ะ มีเพื่อนบ้านแล้วที่เขาล้อมรั้วหมดแล้วนะคะ หน้าบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ มีเสาไฟอยู่หัวมุมแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหันหน้าเข้าหาแปลงเนี่ย ฝั่งขวาก็เป็นบ้านแล้วค่ะ แต่ฝั่งซ้ายยังเป็นที่โล่งอยู่ แต่ว่ามีกำแพงแล้วเรียบร้อย เนาะ ก็นี่แหละค่ะ ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ นี่เราเดินมาด้านหน้าแปลง เป็นแบบนี้ นี่ถ้าเราไปทางนี้นะคะ ก็จะไปหาดบางเสร่เนาะ แต่ขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเรามาด้านนี้นะคะ ก็จะไปถนนสุขุมวิทค่ะ เนี่ยถ้าเราหันหน้าแปลง หันหน้าเข้าหาในแปลงค่ะ ซ้ายจะเป็นกำแพงแบบนี้นะคะ ยังเป็นที่โล่งอยู่ยังไม่มีบ้านเนาะ ด้านหลังก็จะมีกำแพงบ้านหลังใหญ่นะคะ นี่คือที่ของเราคือจากที่เรายืนอยู่จนถึงกำแพงด้านหลังเลยค่ะ เช่นเดียวกันค่ะด้านขวาก็ติดกำแพงบ้านหลังนี้นะคะ นี่คือด้านหน้าแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะแปลงนี้คือ 545 ตารางวาค่ะ ถมสูงกว่าถนนแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่คือถนนด้านหน้าเนาะของเราก็ถมสูงกว่าแล้วนะคะ บริเวณภายในจะเป็นแบบนี้สามารถที่จะ ทำอพาร์ตเมนต์ทำบ้านหรือทำโรงแรมได้เลยนะคะ นี่คือ ดินภายในจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นดินที่เป็น ผสมหินนิดหน่อยเนาะปลูกต้นไม้อาจจะ ต้องเอาหน้าดินมาเสริมนะคะ นี่คือภายในจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนบ้านเราก็ฝั่งนี้ก็ทำรั้วเรียบร้อยเนาะ ฝั่งนี้เป็นบ้านค่ะ นี่ฝั่งนี้เป็นบ้าน มีบ้านสองหลังอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่แต่นี่เป็นของเรา จะมีหญ้ารกนิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นปัญหาค่ะ นี่คือลักษณะของพื้นดิน ของที่ดิน 545 ตารางวา ด้านนี้ก็คือ ติดเพื่อนบ้านหลังนี้เลยนะคะ ติดเพื่อนบ้านแล้วก็ด้านหลัง หลังสุดก็จะเป็นนี่ค่ะ หลังสุดก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ตรงนี้ที่มีกำแพงสูงๆตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะ เป็นถนนในซอยเนาะ ด้านนี้จะอยู่ประมาณ 24 เมตรค่ะ สามารถที่จะ ทำฝั่งนี้เป็นด้านหลังบ้านได้นะคะถ้าเกิดใครทำบ้านหลังใหญ่เนาะ นี่ถนนในซอยอีกหลังอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ ก็เข้ามาไม่ไกลค่ะแค่นิดเดียวเนาะก็จะเห็น ก็จะเข้ามายังแปลงของเราละแปลงด้านนี้นะคะก็คือติดถนน โดยที่ฝั่งสมมุติเขาหันเข้าหาแปลงอะค่ะนี่คือเราหันเข้าหาแปลงเนาะก็จะเจอบ้านหลังนี้นะคะซ้ายมือก็จะเป็นรั้วเพื่อนบ้านเนาะจะเป็นตรงนี้นะคะ นี่หน้าแปลงของเราคือจากริมรั้วตรงนี้เลยนะคะจากริมกำแพงนี้แล้วก็ยาวมาเลยค่ะ สิ้นสุดที่กำแพงบ้านหลังนี้ นี่คืออีกถนนอีกด้านหนึ่งนะคะค่อนข้างจะสะดวกนะคะ ค่อนข้างจะ สวยตรงที่มันได้ถนนสองฝั่งเนาะสามารถที่จะดัดแปลงได้ว่าจะทำบ้านหันหน้าไปด้านไหน จะหันหน้าไปฝั่งทะเลฝั่งทะเลคือด้านนี้นะคะ ด้านที่เราหันมาตรงนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเรามุ่งหน้าไปทางนี้ก็คือจะไปหาดบางเสร่นะคะ แต่ตรงนี้เป็นซอยตันนะไม่อันนี้ไปไหนไม่ได้นะคะก็คือจะมาถนนก็คือจะสิ้นสุดที่ตรงนี้พอดีค่ะ ทำให้ฝั่งนี้ค่ะก็จะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ นะคะนี่คือเนื้อที่ใน 545 ตารางวาที่เราพามาดูกันนี้นะคะ นี่เลยค่ะราคาอยู่ที่ ตอนนี้นะคะราคาอยู่ที่ 8.9 ล้านนะคะรวมค่าโอนเนาะ ตรงนี้นะคะก็ใครสนใจก็ติดต่อที่เรามาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะพื้นดินประมาณนี้บรรยากาศก็แบบนี้เลยนะคะจากจุดนี้นะคะถ้าไปหาดบางเสร่ก็แค่ไม่ถึง5นาทีเนาะถ้าจะไปถนนสุขุมวิทก็ประมาณแค่ตีกลมๆก็2นาทีนะคะแล้วก็เข้าไปถัดจากซอยเราเข้าไปก็จะเป็น สวนน้ำแต่ก่อนก็จะเป็นการ์ตูนเน็ตเวิร์กเนาะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะคะแล้วก็จะไปสวนนงนุชไปตลาดสี่ภาคเนี่ยค่ะก็จะไปทางด้านขวา ได้เลยเนาะนี่คือลักษณะของ ทำเลของตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้าจะไปตรงสนามบินอุตภเปาก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ถึงแล้วค่ะจากตรงนี้ไป เห็นไหมคะทำเลดีมากบรรยากาศก็แบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบที่ดินเปล่านะคะไว้สำหรับสร้างที่พักอาศัยหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆแปลงนี้ก็แนะนำนะคะอีกแปลงหนึ่งที่ทำเลดีมากๆค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ นี่แหละค่ะก็แปลงนี้ก็ 545 ตารางวานะคะราคาอยู่ที่ 8.9 ล้านนะคะรวมค่าโอนเรียบร้อยแล้วนะคะใครสนใจก็ติดต่อมาที่เพจได้เลยนะคะ 0659164979 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ